สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานนะครับหลังจากฉีดปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ อ่าไป สองสาม รอบแล้วนะครับผม มีเกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะนะครับใดบ้างนะครับ เหตุให้มันลงหัวเร็วนะครับมันเป็นหัวเร็วในช่วงอายุ สามสี่ เดือนนี่แหละนะครับผม สามสี่ เดือนที่เขาฉีดผสมมาแล้วนะครับหลายรอบนะครับใบเพิ่นเริ่มจะ อ่า ร่วงหล่นออกนะครับจะตกใจนะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับบ่แม่นมันเน่าได้พี่น้องนะครับอ่ามันเพิ่นสลัดใบนะครับเพิ่นลงหัวนะครับอ่าหลังจากที่เขาฉีดปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับนำปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ มาผสมนะครับหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันหรือว่าปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อให้มันเฮาเนี่ยนำไปสร้างแปลงนะครับสร้างแปลงสร้างหัวในช่วงอายุที่เหมาะสมนะครับผมนี่คือช่วงจังหวะนะครับ อ่า ที่ฉีดนะครับที่ฉีดปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับผสมฉีดมาพร้อมกับปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบนะครับเร่งรากนะครับสามตัวนะครับ สามตัวนี่แหละนะครับผมจะใส่เป็นปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าผสมน้ำยาเร่งรากแล้วก็ผสมปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับฉีดอยู่เป็นประจำนะครับอย่างน้อยๆทุกสิบห้าวันนะครับผมการฉีดทุกสิบห้ามื้อนะครับเพราะว่าฉีดปุ๋ยนะครับฉีดปุ๋ยในทุกสิบห้ามื้อ อ่าเพราะหยัง เพราะว่า ปุ๋ยน้ำนี่ฉีด อ่ามันก็จืดนะครับมันจะจืดจะจางนะครับอ่าสิบห้ามื้อก็จืดแล้วเราต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันเราได้มีการนะครับได้รับปุ๋ยต่อเนื่องนะครับจะส่งผลเหตุให้ผลผลิตเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อไปบำรุงต้นบำรุงหัว นะครับบำรุงรากในช่วงอายุ หนึ่งถึงสี่ เดือนนี่แหละนะครับผมที่บำรุงกันมาแบบนี้ เทคนิคการผสมนะครับผมได้เว้าไปหลายๆคลิปแนะนำพี่น้องไปนะครับหลายๆคลิปนะครับเขาไปเบิ่งได้นะครับที่ผมได้ลงไว้นะฮะ ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับผสมปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าหรือนะครับหรือพี่น้องใส่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ แทนปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าก็ได้นะครับผมแล้วก็ผสม ปุ๋ยระเบิดหัวปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อบำรุงหัวไปพร้อมกัน นี่คือหลักการวิธีการที่ผม ใส่อยู่เป็นประจำทุกปีนะครับเพราะว่าเราต้องบำรุงทุกส่วนของ ลำต้น ทุกส่วนของมันนะครับบ่ว่าจะเป็น เร่งต้นเร่งใบบ่ว่าจะเป็นเร่งรากนะครับ บ่ว่าจะเป็นบำรุงหัวนะครับเราต้องบำรุงในช่วงอายุถ้าสองเดือนแล้วนะครับให้พี่น้องใส่เลยเติมลงไปเลยนะครับผมหรือจะใส่แบบฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน บำรุงหัวมันหรือเฮ็ดให้มันลงหัวนี่ตั้งแต่อายุ สองถึงสี่ เดือนนี่ก็มีคือกันนะครับแบบสำเร็จเราก็สามารถ นำมาฉีดพ่นได้นะครับ เพื่อเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวให้เพิ่นลงหัวเร็ว ให้ต้นงาม แต่ถ้าพี่น้องนะครับ บ่ซื้อฮอร์โมนมาเองก็ซื้อปุ๋ยมาผสมเองก็ได้นะครับเขาไปเบิ่งคลิป ของผมติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าผมได้ลงไป หลายคลิปนะครับที่แนะนำให้พี่น้อง เนี่ยครับวิธีการนะครับถ้าฉีดแล้วนะครับอาการของมันสำปะหลังนะครับอ่าใบจะเริ่มเหลืองนะครับร่วงหล่นนะครับอายุย่างอ่า สี่เดือนนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้รับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับหลายเพิ่นก็จะผลิใบออกเพิ่นจะเริ่มลงหัวมันนะครับเริ่มลงหัวเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีนะครับก็ส่งผลให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นตามไปด้วย นะครับผมนี่คือการบำรุงมัน นะครับ ต้องฉีดอยู่เป็นประจำครับอย่างหน่อยๆทุกสิบห้าวันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบางคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามว่าฉีดแล้วอีกจักมือจะไปฉีดอีกเพิ่นว่า อ่าคือผมเว้านั่นแหละนะครับทุกสิบห้าวันต้องเติมนะครับหรือทุกสิบมือก็ได้นะครับทุกสิบวันก็ได้เพราะว่าต้องให้ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับแล้วจะส่งผลเหตุให้ผลผลิตเฮาเพิ่มมากขึ้นปกติเนี่ยนะครับเฮาใส่ปุ๋ยปกติธรรมดาจะได้อ่าไร่หนึ่ง สามถึงห้า ตันนะครับแต่ถ้าเฮาฉีดอยู่เป็นประจำครับพี่น้องฉีดอยู่เป็นประจำบำรุงอยู่เป็นประจำจะได้เพิ่ม เจ็ดถึงสิบ ตันต่อไร่ นะครับผมปริมาณนะครับเพิ่มมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับขยันดูแลรักษานะครับ ขยันดูแลรักษามันก็งาม นะครับหัวมันกระดกหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงอัตราไร่ก็เพิ่มมากขึ้น นะครับผม การบำรุงนะครับ อ่ะก็ต้องบำรุงแบบต่อเนื่องบ่แม่นว่า ฉีดไป เดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนหนึ่งครั้งบ่ได้นะครับพี่น้อง อ่ะจะให้ได้ผลผลิตหลายคือหมู่ก็เป็นไปบ่ได้ครับ บ่แม่นว่าฉีดอยู่ปีนี้ข่อยฉีดอยู่สองครั้งเพิ่นว่า ฉีดอยู่สองเทื่อเสียได้ไร่ละเจ็ดตันแปดตันมันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องนะครับต้องฉีดต่อเนื่องนะครับบำรุงต่อเนื่อง นะฮะ อ่ะก็ใส่ปุ๋ยเกตนะครับยี่ห้าห้าหรือปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็คือเป็นปุ๋ยระเบิด หัวมัน นะครับผมเป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันเฮ็ดให้หัวมันไปสร้างแป้งนะครับสร้างแป้งเฮ็ดให้หัวมันขยายตัวได้ดี นะครับเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดี นะเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงพร้อม นะครับผมถ้าผู้ใดบ่เคยใส่ก็นำไปใส่ทดสอบทดลองเบิ่งนะครับผมในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดก็มีนะครับหรือจะในรูปแบบปุ๋ยเม็ดนะครับเฮาก็นำมาผสมแล้วก็มาหว่านได้ นะครับถ้าเป็นอายุมันสี่เดือนนะครับ ใส่ไปเลยหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะครับหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งกระสอบเพราะว่ามันเฮาต้นใหญ่ต้นสูงแล้วนะครับให้บำรุงไปเลยนะครับอ่าถ้า มันต้นใหญ่แห้งนะครับต้นสูงมากแล้วนะครับผมก็ให้ใส่หนึ่งต่อสองบอกง่ายๆว่าก็ให้ใส่โพแทสเซียมหลายกว่าถ้าต้นสูงแล้วนะครับพ่อแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าต้นสูงยังบ่ทันได้เพียงพอเพิ่นยังอ่าอยากได้ล่ำให้สูงกว่านี้จักหน่อยนะครับกับผสมเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งกับปุ๋ยยูเรียหนึ่งส่วนศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งส่วนสามารถหยอดหรือวานนะครับ ตามคู่ขั้นตามร่องมันได้เลยนะครับผมอ่าแล้วแต่พี่น้องสะดวก แต่ว่าถ้าการหว่านเฮาก็ต้องเบิ่งหน้าดินว่าต้องให้หน้าดินมีความชื้นนะครับเฮาจึงสามารถเฮาจึงหว่านได้นะครับ ปุ๋ยจึงจะสามารถละลายนะครับมาปุ๋ยมันจะละลายได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าหรือว่าเฮาจะหยอดนะครับหยอดตรงกลางระหว่างต้นนะครับก็ได้นะครับขุดหยอดเอานะครับแต่ว่าถ้าสี่เดือนแล้วเนี่ยผมบ่แนะนำให้หยอดดอกเพราะว่าอ่าจอบหรือเสียมเฮาจะไปซับถือหัวมันนะครับหัวมันเริ่มใหญ่ นะครับเริ่มยาวแล้วนะครับอ่าถ้า การหว่านเม็ดแบบเม็ดเนี่ยมันบ่สะดวกในการหว่านเฮาก็ใส่ในรูปแบบปุ๋ยฉีดเอานะครับปุ๋ยเกรดสี่หกศูนย์ศูนย์ ผสมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นำมาฉีดพ่นได้พี่น้องบางท่านเพิ่นว่าฉีดปุ๋ยนี่ ข้อยฉีดไร่หนึ่งมันตกหกเป้หกถังคุณเพิ่นว่า โอ้แสดงว่าย่างซ่าพี่น้องเฮาต้องย่างเร็วจักหน่อยนะครับผมเฮาก็ฉีดพอผิวๆให้โดนใบนะครับผมอ่าผมฉีดแค่เป้หนึ่งถึงสองเป้แค่นั้นนะครับสองเป้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมน้ำสี่สิบลิตรนี่ฉีดไร่หนึ่งนะครับพี่น้องอ่าฉีดไร่หนึ่งได้พอดีพอดีนะครับอ่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องย่างพร้อมเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องย่างซ่านะครับมันก็อาจจะใส่ อ่า ฉีดหลายๆนะครับฉีดหลายเป้นะครับฉีดหลายถัง แต่ว่าถ้าเฮาย่างเร็วแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ถืออยู่แล้วเพราะว่าเฮาเน้นว่าทุกสิบห้าวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปจี้ใส่คักขนาดนั้นนะครับย่านเพิ่นบ่ถูกย่านเพิ่นบ่โดนนะครับย่านเพิ่นบ่ได้กินปุ๋ยนะครับผมเฮาก็ฉีดปกติธรรมดาเฮาละย่างฉีดไปเลยนะครับพี่น้องอ่ะครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ